สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ สหวิทยาโหรา
วิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลอยู่เหมือนเดิมครับผม สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน ก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ กดไลค์ นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะขอรับ ทีมงานของพวกเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน นะ แต่นาทีนี้เรามากันก่อนสองคน นะขอรับ กดแชร์ออกไปสิ นะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถาม นะ เข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เข้ามากันได้นะครับ นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น อืม อย่าลืมครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะทราย
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวตอบให้รอแป๊บหนึ่งรออาจารย์โอแชร์ก่อนนะ
ไม่มีแล้วหรอมา อ่าไหน ทรายหนูจะสอบติดราชการท้องถิ่นปีนี้ไหมคะ
เราดูแค่สามวัน
ดูสามวัน
นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ยากมากเลยอ่ะ ให้เด็กถือดาบไม่ค่อยดีกับเรานะ
คือจริงๆข้างหน้านี้ข้างหน้านี้จะดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ
สามวันนี้ อืมอืม
ไพ่ ยิปซีนะคะ ดูเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนแล้วเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง
สามวัน
สามวันเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์
แชร์แล้
แชร์แล
้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถาม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
เราจะมีทั้งหมดที่เป็นเพจดูดวงทั้งหมดสามเพจนะคะ เราจะมาที่สหวิทยาโหราเพจนี้เป็นเพจแรกนะคะ แล้วถ้าจบแล้วเนี่ยจะไปต่อที่เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แล้วเพจที่สามคือเพจยิปซีโอสิริกรนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะ เพราะว่า กดตามไลฟ์สดด้วยนะคะ จะได้ทันถามเรานะคะ เพราะว่าแต่ละเพจเราจะอยู่เพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ บางทีก็เลยไปสิบห้านาทียี่สิบนาทีบ้างมีเหมือนกันนะ ถ้าถามกันเยอะๆนะคะ ดูคำว่าสดสีแดงนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงถามไม่ได้แล้วนะคะ ถ้ามีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการยังอยู่นะคะ อาจารย์เขาพูดมั่ง
กดแชร์ออกไปเซ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ กดไลค์เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับนะ อย่าลืม มาครับดูที่คำว่าสดนะครับจะถามได้ก็ต่อเมื่อมีคำว่าสดนะถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วก็ถามไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีคำว่าสดอย่างเดียวครับนะอย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อแบรนด์ และตามด้วยคำถามถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราต่อหนึ่งรอบนะเข้ามากันได้นะครับนะใครที่ยังไม่ได้ถามก็รีบถามครับดูที่คำว่าสด ถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะถามได้ก็เฉพาะตอนที่มีคำว่าสดตอนนี้อย่างเดียว นะ เข้ามาแล้วก็ถามได้เลยครับอย่าปล่อยเวลาทิ้งครับนะ
ค่ะเข้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม มาแล้วมา
แชร์แล้วแอนนี่ย่างยี่สิบสี่ปีนี้หนูจะสอบบรรจุครูติดหนึ่งในสามสิบไหมคะ สอบสิบเจ็ด สิบแปดกรกฎาคมค่ะ
คือเราดูแค่สามวันนะ
ภาษาอังกฤษสุราษฎร์ธานี
เราดูแค่สามวันนี่นะไพ่ไม่ดีครับเหมือนยังไม่ได้อะไรเลยครับนะ
ดูสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะ
แชร์กี่แชร์คะ
แชร์หนึ่งแชร์
แชร์เดียวก็ดูแล้วค่ะ ให้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้น
อ่ะ
คุณจารุวรรณนะคะ มีผู้แชร์ขึ้นแล้วนะคะ
อืม
คุณฟินยังไม่มีผู้แชร์ขึ้น
อ่ะคุณพิมพ์
คุณพิมพ์สามสิบสี่จะมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่านี้ไหมคะ
มีโอกาสได้
มีโอกาสค่ะ
ผมบอกผมบอกว่าอย่างนะคนที่ทำงานกินเงินเดือนเขาอ่ะ ถ้าจะหวังว่าจะมีงานใหม่ที่ดีกว่า มันไม่ได้มีตลอดไป งานที่ดีที่สุดก็คืองานที่เป็นนายตัวเองมันจะลำบากหน่อย แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะมีกินมีใช้ไม่ไม่จบสิ้นอันนี้พูดพูดตามหลักความจริงนะถ้าอายุน้อยๆอ่ะ
มันแล้วแต่คนด้วยนะ
อืม
บางคนก็ คือโอ้ผ่านตามมาว่าเอ้ยบางคนนี่เป็นลูกน้องดีกว่านะ
ถ้า
บางบางคนนี่ไม่มีความรับผิดชอบนะ
มันแล้วแต่งานงาน
เออ ถ้าทำส่วนตัวแล้วแบบขี้เกียจเนี่ยกำไรน้อยเลยนะแบบว่า
ก็จบ ก็จบก็ก็จบ
อืม
ก็จบ
มันแล้วแต่คนด้วยอ่ะ
แล้วแต่คนแต่ถ้าเกิดอายุสามสิบห้าสามสิบเจ็ดขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรับเข้าทำงานนะเอาพูดตรงๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนมีอายุเนี่ย <coughs> ไปรอเนี่ยอย่างสี่สิบวันก่อนมาถามเราเนี่ย ผมตอบได้เลยว่าพอสี่สิบอัพเนี่ยมันเหมือนกับ
อืม หายาก
ถ้าไม่รู้จักกันจริงๆหรือว่าไม่ ไม่นี่จริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยรับเขาสี่สิบอัพอ่ะนะส่วนใหญ่ที่เจอเจอมา อ้าวตอนนี้แปดนาทีกว่า นะเข้ามากันได้นะครับเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีเศษ นะ
คุณมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ ขอบคุณค่ะ
กดแชร์ออกไปสิ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อ่ามาแล้วโบ
โบค่ะขายของออนไลน์เดือนที่แล้วคนดูเยอะมาก มาเดือนนี้ขายแทบไม่ได้เลย คนดูหนึ่งถึงสองคน ทำยังไงจะดีขึ้นคะ
ต้องบูชาฤาษีหรือบูชานางขวักเอาพูดตรงๆเลยนะพระแม่ลักษมีก็ได้สามอย่างเนี้ยถ้าคุณเชื่อเราก็ได้เราก็บอกให้เพราะว่าเรามีเปิดให้บูชาอยู่นะพระแม่ลักษมี
ถ้าถ้าดูไพ่ล่ะ ถ้าดูไพ่ โอ
ต้องก็ต้องโปรโมทในงานโซเชียล่
้ ใช อันนี้ของเขาขายออนไลน์อยู่แล้วให้ให้คุณ
บูชาพ่อปู่ฤาษีนะมันเรามีตั้งแต่งานเรซินงานปูนมีหมดนะก็เข้ามาได้ครับกดแชร์ออกไป นะ
อ๋อรู้แล้วสองดาบเมื่อกี้มันมีผ้าปิดตา เหมือนเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆนะเนี่ย
อืม บูชาครับบูชาต้องบูชาองค์บูชาองค์เทพเสริมดวงโดยท่านอาจารย์โอ
อืม
ติดต่อนะครับเช่าบูชาได้
จริงๆคนคนค้าขายเนี่ยเขาเขาก็จะมีอยู่แล้วล่ะ มีของเครื่องรางของขลังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีนี่แย่นะ อ่าเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ติดต่อเช่าบูชาได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะก็ มากันได้ครับถ้าต้องมีผู้แชร์นะครับนะ ต้องมีผู้แชร์ถ้าจะเช่าพระฤาษีกับเราก็ได้หรือแม่รัศมีเราก็มีนะ
มิ้นอ๋อไม่มีผู้แชร์
ไม่มีไม่มีผู้แชร์ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ในการถามไปเองนะครับนะ
แล้วนี่คนเก่าสิทธิ์จะกลับมาไหมคะ ตอนนี้เขามีใหม่แล้วเนี่ย เรื่องนี้จะไม่ดูเลยนะ เรื่องแบบเนี้ย รักสามเศร้าอย่างเงี้ย ไม่ดูนะคะ ไม่ดู ไม่ดูเรื่องลูก ไม่ดูเรื่องเนื้อคู่ เรื่องขาดกันไหม จบกันขาดจริงหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ หรือว่าเขาจะเลิกกันไหม เขาจะมาเลือกหนูไหม อะไรเงี้ย ไม่ดูนะคะ ดูเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา ความรักรับดูจริงนะ แต่ว่า ความรักบางอย่างที่แบบว่า คือถ้าเกิดเรามาจัดรายการอย่างเงี้ยแล้วพูดออกไปในเรื่อง
เราโดนด่าเอาพูดตรงๆเลยอะ
เสียหาย เสียหายอย่างเงี้ยค่ะ เสียหาย เรื่องเสียหายอันนี้ไม่ใช่แค่ว่าเราโดนนะ คนอื่นเขาก็จะรู้เรื่องคุณด้วย
ผมผมให้หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันควรมาดูส่วนตัวมากกว่า
ผมให้หนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับหนึ่งรายการหนึ่งไลฟ์สด นะ
ค่ะอาอาจารย์จะไปที่เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ต่อจากนี้นะคะ
อืม
แล้วก็พอจบที่ชมรมแล้วเนี่ย ก็จะไปที่เพจยิปซีโอสิริกรถ้าให้ถามคนละสามคำถามเลยค่ะ ถ้าติดตามสามเพจนะคะ
อ่ะคนละเอาไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ไหนดูดิ
อ้าว
อ่ะความรักเป็นยังไงบ้างคะ
มีละ มิ้นความรักเป็นยังไง เขาไม่ให้สถานะเลยอะ
คือถ้าไม่ให้สถานะผมก็ไม่ตอบเดี๋ยวรอไปอีก
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
ผมว่าจะไปในคลิปถัดไปแล้วนะจะไม่รอแล้วนะ อืม คือถ้าไม่ให้สถานะผมไปแล้วอ่ะ